ปุ๋ยน้ำทางใบสามารถฉีดพ่นหน้ายางได้ไหม มีพี่คนหนึ่งถามเข้ามาเมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับ ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ ตอบให้ตรงนี้เลยนะครับว่าปุ๋ยน้ำทางใบสามารถฉีดใส่หน้ายางพาราได้ไหมครับ บางอย่างก็ฉีดได้ บางอย่างก็ฉีดไม่ได้ครับ คืออย่างนี้นะครับอ้าวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่า ปุ๋ยอะไรที่ไม่สามารถฉีดเข้าหน้ายางได้นะครับ ปุ๋ยที่หนึ่งครับคือปุ๋ยที่อยู่ในสภาวะของของแข็งนะครับ คือพวกปุ๋ยเม็ดเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดนี่นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ตามท้องตลาดนี่นะครับ ปุ๋ยที่เป็นเม็ดเอามาละลายน้ำฉีดเข้าหน้ายางไม่ได้นะครับ อย่างที่สองครับ ปุ๋ยน้ำฉีดพ่นทางใบทั่วไปธรรมดานะครับ อันนี้นะครับก็ไม่สามารถฉีดเข้าหน้ายางได้ครับ จะต้องฉีดใส่ใบนะครับ และอย่างที่สามครับคือปุ๋ยเกล็ดครับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ อันนี้นะครับละลายน้ำนะครับ ฉีดพ่นที่ใบได้นะครับ แต่ฉีดพ่นเข้าหน้ายางไม่ได้นะครับ และอย่างที่สี่ครับคือน้ำหมักทั่วไปนะครับ น้ำหมักชีวภาพนะครับ น้ำหมัก อี เอ็ม น้ำหมัก หน่อกล้วยน้ำหมักต่างๆนะครับ ฉีดเข้าหน้ายางไม่ได้นะครับ ฉีดได้นะครับ ลงดินนะครับ ลงดินกับใส่ใบนะครับ และ ปุ๋ยน้ำอะไรล่ะที่สามารถฉีดพ่นเข้าหน้ายางได้ครับ ปุ๋ยน้ำที่สามารถฉีดพ่นเข้าหน้ายางได้นะครับ คือปุ๋ยน้ำตัวนั้นนะครับ จะต้องมี ความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งครับ คือสามารถ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ จากอยู่ในสภาพของน้ำให้กลายเป็นสภาพของไอออนหรือแก๊สได้ครับ คือแก๊สนี่นะครับเป็นหนึ่งหนึ่งในสามของ สสารนะครับ สถานะของสสารนะครับ จะมีอยู่สามสถานะครับ คือหนึ่งนะครับของแข็งสองของเหลวและสาม พลาสมาหรือ ไอออนครับพลาสมาหรือไอออนอันนี้แหละครับ ปุ๋ยที่อยู่ในรูปแบบของพลาสมาหรือไอออนนี่แหละครับ ที่จะสามารถแพร่หรือซึมเข้าไปในท่อลำเลียงของต้นยางพาราได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ปุ๋ยที่สามารถฉีดพ่นเข้าหน้ายางพาราได้ครับ จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองจากสถานะน้ำกลายเป็นแก๊สได้ นะครับ ถึงจะสามารถฉีดเข้าหน้ายางได้ครับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยทั่วไปครับ ให้ฉีดใส่ที่ใบและฉีดใส่ที่ดินนะครับ